โอ้ย ถามเอาไปต้มเจียว เอาไปจีไว้น้ำบ่ โอ้ หูเล็ด โอ้ย อ้าว อืม อืม สี่อัน โอ้ ให้นักไขนักไขว่าอยากอยู่ ยุ้ย มันนี่ งวดนี่หลายแห้ง เนี่ย ตัวนี้หักออกนี่ นี่เอาไปจี เนี่ยทางออก เอาไปนะไข่จี ทางออกให้หมด มีทะเลตัดออกหมดเลย มือนี่ อืม ต้องทางออก อืม ทางออก มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ทางออกให้หมด นี่ มูนี่ คือฟันออกให้หมดเลย เอาไปจี บึ้ม เอ้ยเอาไปจี อืม ยังตัวนี้เอาไว้ไว้ก่อนนี่นี่ ไว้ก่อน อืม มันก้อนนี่ ก้อนนี่มันเป็นยาวเหมือนหรอบ่ บุ้ย ขึ้นเป็นลำก็มี นี่ ยังอยู่นี่โอ้ทุ่มนะเอาออกเอาออก โอ้ยบ่เดี๋ยวแนวมาใส่ บ่คือว่ามันสิหลายป้านนี่ หุ่น อืม เชิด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 เจ้าของมาเดเจ้าของหน่อไม้ค่ะลุงข่อยเบ้ย อุ้ย อืม มาด มีแต่หน่อไม้ สะอ้อนสะอ้อนอืมมันนี่งวดนี่หลาย อืม ปึ๊บลำออกมา นี่ นอหนึ่ง ลำออกอีก เอาไป ลำออก เออ เออ ลำบาบบาบออกเลยเอ้ย นี่ ยังหลายอยู่มันพอไง งวดนี้หมานคัก โอ้ยแบมแป๊ก็สอบมาใส่แล้ว อืม อืม เอ้ยอย่ากัดปุขาเถอะ ข้างนี้ดิ อุ้ยข้างนี้เป็นลำโอ้พูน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  อืม อืม โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบ้านเนาะ นี่ เอ้าหมุนหมด นี่แนงหน่อยๆ นี่ จังสีบ่อ้าว นี่เอาไปต้มเว้ยไปต้มแก้ว เอ้ย <laughs> โอ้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 ตาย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  โอ้นี่ เป็นลำล่ะ เอ้า ไผแล้วมาฟันไม้ไผ่อ่อนถิ่มบาดนี้ ฟัน ไม้ไผ่เป็นหน่อไม้ ไม้ไผ่เป็นหน่อไม้มันคือฟันถิ่มนี่ นี่ โอ้ยฟันแล้วบ่หาหาฟันเอาอ่อนๆหนึ่งนะกับฟันมัน มันเป็นหน่อไม้ บ่ ตอนตัดก็บ่เบิ่งบ่ ว่ามันเป็นหน่อไม้หรือมันเป็นหยัง โอ้ย อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม อืม ไปเก็บมารวมกัน บึมบั่มบึมบั่มเลย อืม เออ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  ตัวนี้มันยาวแฮะ ตัดออกอีก อืม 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 มา เด็กต้มสองหน่อยนี้ก็ลังหน่อยแซ่อยู่ หน่อยหน่อย มาไล่ไล่เฮีย ข้างในมีบ่ ลำออกมาเบิ่ง ก็เนาะ โอ้ยเด็ดแต่ป้ายบ้านนี่เอาไปยังได้ เออลำออกมา ยังหน่อย แซวอยู่ อืม สูงสูงมีบ่ โอ้ยหน้ามืด หึ ทางนี้ดิ ทางออก อืม อืม บึมบัมบึมบัม โอ้ยตัวนี้มีหน่อยเนาะนี่แม่งนี่ นี่หน่อยแห้งไม่ได้หลายของ อืม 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 โย พูน อืม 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 โอ้ยเมื่อยเลย เมื่อย อืม อืม เที่ยวนี่ วิจี ต้ม ก็ที่ต้มได้สองเอา เติมนอนนี่ เติมนอน โอ้ยห่อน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 ราคาไปอัน เอากระสอบมาใส่ก่อน